กรีซชื่อนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ภาพสวยๆที่เราเห็นกันตามโปสการ์ดนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาพเหล่านั้นกันครับ ว่ามันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง เอาละครับ ลองหลับตานึกภาพตามกันดูนะ พอพูดคำว่ากรีซปุ๊บ ภาพอะไรที่มันแวบขึ้นมาในหัวเป็นอย่างแรกเลยครับ อืม หลายคนน่าจะนึกถึงภาพนี้เลยใช่ไหมครับอะโครโพลิสที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางกรุงเอเธนส์ เหมือนเป็นผู้เฒ่าที่คอยเฝ้ามองประวัติศาสตร์ที่มันยังคงหายใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ หรืออาจจะเป็นภาพนี้ หมู่เกาะกลางทะเลอีเจียน ที่มีบ้านสีขาวโพลน ตัดกับโดมโบสถ์สีน้ำเงิน โอ้โห แล้วน้ำทะเลสีใสกริ้ง ภาพในฝันชัดๆเลย ใช่ครับ ภาพพวกนี้สวยงามมากจริง ๆ แต่รู้ไหมครับว่ามันเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นเอง วันนี้แหละเราจะไปดูกันว่าเรื่องราวข้างในโปสการ์ดพวกนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง โอเคครับ การจะเข้าใจกรีซให้ลึกซึ้งเนี่ย เราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย นั่นก็คือภูมิประเทศของเขาครับ ที่มันไม่เหมือนใครจริง ๆ ดูตัวเลขนี้สิครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะ พื้นที่ของประเทศกรีซเนี่ยเป็นภูเขาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งตัวเลขแค่นี้แหละครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก มันคือตัวกำหนดทุกอย่างเลยตั้งแต่วิถีชีวิต ไปจนถึงประวัติศาสตร์ของชาวกรีกตั้งแต่ยุคโบราณเลยทีเดียว แล้วไม่ใช่แค่ภูเขานะครับ เรื่องเกาะนี่ก็สุดยอดเหมือนกัน มีเกาะทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หกพัน เกาะ แต่ที่น่าสนใจคือ มีคนอาศัยอยู่จริง ๆ แค่ประมาณ สองร้อย เกาะเท่านั้นเอง ที่เหลือคือเกาะเปล่าๆเลย แล้วว่าพูดถึงภูเขาในกรีซเนี่ยจะไม่พูดถึงที่นี่ไม่ได้เลย ยอดเขาโอลิมปัสครับ สูงที่สุดในประเทศเลยนะ แต่ความสำคัญของโอลิมปัสเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ความสูงอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องของจิตวิญญาณเลย เพราะตามตำนานที่เล่าขานกันมาเนี่ย ที่นี่แหละครับ คือบ้านของเหล่าเทพเจ้ากรีก เทพซูส เทพีเฮรา อะไรพวกนี้ อยู่กันบนนี้เลย ก็เพราะมีฉากหลังที่มันอลังการขนาดนี้แหละครับ มันเลยเป็นเวทีให้กับอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกถือกำเนิดขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ดินแดนแห่งนี้เขามอบของขวัญอะไรกับโลกของเราบ้าง เริ่มจากคำนี้เลยคำว่า democracy หรือประชาธิปไตยที่เราใช้กันทั่วโลกเนี่ย รู้ไหมครับว่ามันมาจากภาษากรีกแบบตรงๆเลยนะคำว่า demos ที่แปลว่าประชาชน ไปบวกกับ kratos ที่แปลว่าอำนาจ รวมกันปุ๊บ ก็คืออำนาจของประชาชนนั่นเอง โห ตรงตัวมากๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่ประชาธิปไตยนะครับ โอ้โห ดู list นี้สิ ทั้งปรัชญาที่เรายังเรียนกันอยู่ คณิตศาสตร์ที่เราใช้กันทุกวัน กีฬาโอลิมปิก วรรณกรรมตะวันออก สถาปัตยกรรมสวยๆ ทั้งหมดนี่คือรากฐานที่กรีกโบราณให้ไว้กับโลกยุคใหม่อย่างเราๆเลยครับ แล้วเรื่องโอลิมปิกเนี่ยนะ มันเป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันได้แบบสุดยอดมากเลย เพราะกรีซเนี่ยแหละครับ ที่ได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกยุคใหม่ครั้งแรกเลยนะ ในปี หนึ่งแปดเก้าหก ที่กรุงเอเธน ก็คือกลับมาจัดที่บ้านเกิดของมันนั่นเอง โอเค เราย้อนอดีตไปไกลมากแล้ว ทีนี้เรามาโดดขึ้น time machine กลับมาสู่ยุคปัจจุบันกันดีกว่าครับ มาดูกันว่าชาติที่แบกประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไว้เนี่ย เขาใช้ชีวิตกันยังไงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนี้นะครับกรีซเป็นระบอบสาธารณรัฐแบบมีรัฐสภา มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ ซึ่งคนปัจจุบันก็คือคุณแคทเธอรีนา ซาเคนลาโลปูลู ท่านเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศด้วยนะ ส่วนหัวหน้ารัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรี คุณคิเรียกอส มิโซทากิสครับ แล้วเรื่องปากท้องล่ะ เศรษฐกิจของกรีซขับเคลื่อนด้วยอะไร แน่นอน อันดับหนึ่งเลยก็คือการท่องเที่ยว ที่ดึงคนจากทั่วโลกไป แล้วก็อีกอย่างที่ใหญ่มากคือการเดินเรือครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะ เพราะมีทะเลล้อมรอบซะขนาดนั้น นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเกษตรกรรม พวกน้ำมันมะกอก ไวน์นี่คือของขึ้นชื่อเลย แล้วก็ภาคพลังงานกับการผลิตก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังจำข่าวใหญ่เมื่อ สิบ กว่าปีก่อนได้นะครับ เรื่องวิกฤตหนี้ของกรีซ ตอนนั้นนี่คือหนักมากจริงๆ แต่ดูกราฟนี้สิครับ มันคือเรื่องราวของความหวังเลยนะ จากจุดที่พีคที่สุดในช่วงวิกฤต ตอนนี้คาดกันว่าอัตราการว่างงานจะลดลงมาเหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนี่คือสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชาวกรีกทุกคนเลยครับ เอาละครับ พักเรื่องหนักๆไว้ก่อน ทีนี้เรามาสัมผัสกรีซด้วยประสาทสัมผัสกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าถ้าเราไปที่นั่นจริงๆเนี่ยจะได้ลิ้มรสอะไร แล้วจะได้เห็นอะไรกันบ้าง โอ้โห มาถึงกรีซแล้วไม่พูดเรื่องอาหารนี่คือผิดผิดมหันต์เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ มูซากาที่อบมาร้อนๆชีสเยิ้มๆ ซุฟลากีที่ย่างมาหอมๆ กรีกสลัดที่แบบสดชื่นมากๆ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะ กรีกโยเกิร์ตเนื้อแน่นๆ กับน้ำมันมะกอกคุณภาพดีสุดๆ แค่พูดก็น้ำลายสอแล้วเนี่ย มา เรามาทัวร์กันแบบเร็วๆ สักหน่อย เริ่มที่แรกเลย ต้องเป็นที่นี่เท่านั้น เอเธนส์ครับ เมืองหลวงที่อดีตกับปัจจุบันอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว ที่นี่เลยครับ คือที่ตั้งของอะโครโพลิสกับวิหารพาราเทนอนอันเลื่องชื่อ ที่ยืนหยัดผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นพันๆปี จากเอเธนส์นะครับ เรากระโดดลงเรือไปที่นี่เลยซันโทรินีเกาะสวรรค์ เกาะในฝันของคนทั้งโลก ภาพบ้านสีขาวบนหน้าผา ตัดกับโดมสีน้ำเงินและน้ำทะเล มันคือภาพจำที่สวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไง แล้วที่สำคัญที่นี่คือหนึ่งในที่ที่ดูพระอาทิตย์ตกได้สวยที่สุดในโลกเลยนะ ขอบอก และที่สุดท้ายที่เราจะพาไปคือที่นี่ครับเมเทโอราที่นี่มันคือความมหัศจรรย์แบบคูณสองเลยนะ ทั้งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เป็นเสาหินสูงลิบกับความมหัศจรรย์ของศรัทธามนุษย์ที่ไปสร้างอารามไว้บนยอดนั้นได้ คือเห็นแล้วต้องถามเลยว่า สร้างไปได้ยังไงเนี่ย มันน่าทึ่งจนไม่น่าเชื่อ แน่นอนครับ เป็นมรดกโลกของยูเนสโกไปเรียบร้อย เห็นไหมครับ พอเรามองทะลุภาพโปสการ์ดเข้าไป เราจะเห็นเลยว่ากรีซเนี่ยเป็นมากกว่าแค่ซากโบราณสถานกับเกาะสวยๆเยอะเลย แต่เป็นประเทศที่มีชีวิต มีการต่อสู้ แล้วก็กำลังเดินไปข้างหน้า และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ไอ้เจ้ามรดกจากอดีตที่มันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแรงผลักดัน หรือว่ามันจะเป็นเงาขนาดใหญ่ที่คอยทาบทับอนาคตของกรีซกันแน่ เรื่องเนี้ยก็คงต้องให้เวลาเป็นคนตอบละครับ